ฮะอะไรล่ะเนี่ย ต่อไปค่ะเราทำไปคะคุณแก้วคะ
เมื่อวานเราเรียนกันไปแล้ว repetition วันนี้อยากเห็นทุกคนทำแบบ full แบบคือดูความรู้สึกด้วยแล้วก็กายภาพด้วยว่าเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวขอเช็คทีละคนว่าถูกต้องหรือเปล่าเนาะ
ใช่ให้ไป warm กับคู่ตัวเองก่อนอ่ะจับคู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวให้
จับคู่แล้วทำ repeat ไอ้ที่แบบ
ทำ repeat อันนี้ เช่นแบบว่าเธอปากชมพู
ฉันปากชมพู
ใช่เธอปากชมพู
ใช่ฉันปากชมพู
ใช่เธอปากชมพู
เธอกรีดอายไลเนอร์
ใช่ฉันกินอะไรเนอร์
เธอพอใจ
ใช่ฉันพอใจ
ใช่เธอพอใจอันเนี้ยโอเค
เออ
แยกย้ายออก ใครเหลือใครเหลือ
อย่าลืมนะเห็นในสิ่งที่เป็นใครเหลือใครเหลือคู่ครูก็ได้มา
ไป
ใครแกจับคู่กันอ่ะจับ มาคิวคู่ครูมา ไปค่ะเริ่ม เธอมีสิว
อันนี้อ่ะ
ใช่เธอมีสิว เธอไม่พอใจ ฉันปากกว้าง ฉันปากกว้าง
ใช่จะปากกว้าง
เห็นเลยในหน้าครูตกใจเขาในเห็นเรื่องอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในหน้าครูด้วยก็ได้ เมื่อกี้กูตกใจแกก็พูดมาเลยว่าแบบกูตกใจแกงงเออเธองง
เราไม่บ้า อะไรหัวเราะ
ใช่เธองง
ฉันงงมากเลย
เธองงมากเลย
ไม่กูก็งงเหมือนกันตอนนี้
ใช่ฉันก็งง
หัวเราะ
ฟันนายไม่ปิ้งอ่ะ
นายปากห้อย
นายไม่ปากห้อยเลย
นายปากห้อย
แต่นายหูใหญ่มาก
รู้ป่ะ ว่าอะไรที่เราจับไม่ได้นายหัวเราะเราหัวเราะ ซึ่งมันใหญ่มาก
ไม่คือ
นักแสดงสภาพ moment ใหญ่ป่ะ
หัวเราะบ่อยมาก
ตอนนี้เราไปดูแบบสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอะซึ่งมันไม่ใช่แบบปัจจุบันขนาดนั้นอะมันมีอย่างอื่นอีกที่โชว์
นายเจาะหูนายก็เจาะหู
เราเจาะ
นายจับหู
เราจับ
นายจับหูอีก
เราก็จับ
นายยังจับหูอยู่เลยอ่ะ
เราเลิกจับแล้ว
นายขยับปากไหมอ่ะ
เราจับหู
จับหูนายจับหูใช่
เราเจาะหู
นายจะแค่มาดมหรือไงหน่อยบ้านายจับหูอ่ะ
นายแคมป์ลงเลยบ้าเขาทำอะไรอยู่
ก็พูดออกมาเราต้องพูด
นายว่าเราในพูดเรื่องของเราแบบนายเวอร์
อ๋อ
มีทัศนคติ
นายเวอร์
ได้มานายเหรอเวอร์ หมดเราเหรอ นายชื่อปูนอ่ะ
เราใช่เราชื่อปูนนายรู้ได้ไงอ่ะ
นายชื่อปูนไง
เราชื่อปูนอ่ะใช่
มีป้ายชื่อ
เรามีป้ายชื่อ
ถ้าเกิดเรา
มีป้ายชื่อ
เธอพยักหน้าเมื่อกี้แล้ว
ใช่มีป้ายชื่อ
ใช่นายมี
หมวย
นายไม่มีป้าย
ป้าย
ลี่เป็น
ชื่ออ่ะ
ใช่นะเราไม่
นายสายหัว
ใช่เราเลิกสายหัวแล้ว
นายยิ้มอีกแล้วอ่ะ
เราได้ก็ยิ้ม
นายโอ้โหนายเสพอ่ะ
โอ้โหเนี่ยทำไม
ลองแนะนำดูหน่อย
น่าเธอยิ้ม
ใช่ฉันยิ้ม
น่าเธอยิ้ม
เธอหัวเราะ
ใช่ฉันหัวเราะ
เธอหัวเราะ
ฉันหัวเราะ
เธอพยักหน้า
ฉันพยักหน้า
เธอทำหน้ากวน
ใช่เธอก็ทำหน้ากลัวเหมือนกัน
เธอ
เลิกคิ้ว
ฉันเลิกคิ้ว
เธอเงยหน้าขึ้น
เนี่ยรู้ป่ะสิ่งอะไรที่เด่น เธอพยายามเอาชนะฉันเธอก็พยายามเอาชนะฉันเธอพยายามเอาชนะมัน เข้าไปถึงอารมณ์อะลูก เวลาพวกแกเล่นกันอะแกชอบแบบเหมือน กวนตีนกันใช่ไหมนั่นแหละมันลึกกว่ากายภาพคืออารมณ์เราไม่ต้องหามันยังมี moment บาง moment ที่แบบต้องเปลี่ยนคำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ฉันต้องถาม
เธอพยักหน้า
ใช่ไหมพยักหน้า
เธอขำมา
โอเค ดีมากเมื่อกี้ดีมาหมดเลยมุก แต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ถามคำถามว่าเธอขำอะไร แต่เราจะฟันธงไปเลยว่าเราเห็นอะไร เราจะไม่ถามเขาว่าเธอขำอะไรเธอยิ้มทำไมอะไรเงี้ยเราจะไม่ถาม เกมนี้ลูกมันจะเป็นการฝึกให้รู้ว่าเราอะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคู่สนทนาเราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันเกิดคู่สนทนา ไม่ว่าจะเป็นคู่สนทนาหรือเป็นคนดูอย่างเงี้ยค่ะ มันได้ทั้งหมด นึกออกไหมลูกมันเหมือนแบบเป็นการสังเกตให้เห็นแบบทั้งหมดว่าเอ้ยอะไรมันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกอะไรยังไงกับมัน ดังนั้นอ่ะเมื่อกี้แล้วมันจะมีบางตอนนะคะที่มุกอ่ะเมื่อกี้เหมือนแบบพอครูพูดไปแล้วอ่ะมุกยังไม่แบบเหมือนไม่กล้า repeat กลับมาเพราะว่ามุกเห็นว่า moment มันผ่านไปแล้วถ้าเธอคิดอะไรไม่ออกก็ repeat ไปเรื่อยๆพูดซ้ำไปเรื่อยๆ
เธอใครโง่วะ
เธอพูดผิด
นี่ เธออะไร
เธอมองครู
เธอมองฉัน
ฉันมองเธอ
เธอมองฉัน
ฉันมองเธอ
เธอมองฉันเธอขยับปาก
ฉันมองเธอ เธอยิ้มอ่ะ
เธอเบื้องหน้าให้ฉัน
ฉันเบื้องหน้าใส่เธอ
ผมแกล้งกูผมแกล้งกู
เธอหลุด
เธอ
ครับผมรู้ผม
เธอหลุดเธอไม่สนใจฉัน
เธอกระพริบตา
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 ฉันกระพริบตา
เธอขยับปาก
ใช่ฉันขยับปาก
คราวนี้ปอน ดีแล้วในระดับหนึ่งแต่ปอนต้องน้อมรับทุกอย่างใน activity เข้ามาเป็นในกิจกรรมเช่นเมื่อกี้ที่ครูมาแล้วหนูหันมา repeat กับครูครูก็ repeat กับหนูจริงจังนะก็หันกลับไปบอกว่าครูแม้ครูเล่นด้วยนี่มันก็อยู่ในกิจกรรมตอนนี้เราอะแยกเอา activity ออกไปจากชีวิตจริงทำให้เวลาเราไปแสดงบนเวทีอะ เราไม่สามารถ adapt activity อะไรมาใช้ได้เลย หลังจากนี้ลองดูแบบ
นายกระพริบตา
เธอง่วงเธอก็ผิดไหล
นายพยักหน้าด้วย
ง่วงเธอจะเห็น
นายพยักหน้าอยู่แล้ว นาย มองมือเราอ่ะ
ไม่นะบอกว่าเราเอามา
แล้วนายเรามือเราใส่ตรงนี้อ่ะ
ไม่อยากกันหรอก
ได้เนี่ย เล่นกันแบบหาสาระไม่เจอเลย
ยากมากเลย
นายจับหูอ่ะ นายจับหูด้วยอ่ะ
มันมีสิว
นายไม่จับหูแล้ว แล้วสิวนายไม่จับหูแล้ว
ฉันสิวขึ้น
นายแลบลิ้น นายเม้มปาก
เราไปขี้ตาด้วย
แค่ที่ตา
ฉันแค่ขี้ตาเธอทำตากว้างเธอทำตากว้างเธอแค่ขี้ต
นายหัวเราะ
ฉันแค่บ้าง
า เธอแค่ขี้ตา
ฉันอยากรู้
เธอดูขี้ตาเธอเธอมาป้ายฉัน
เราไปพายเธอ
เธอยิ้มอย่างชอบใจ
ใช่ฉันชอบใจให้มีความสุข
ใช่ฉันมีของเธอก็ดิกนิ้วอีกแล้ว
เธอค่อยขวา
เธอพูดผิด
เธอไขว้ฉันพูดผิดเธอไขว้ขา
เธอพยายามจะพูดให้ถูก
ฉันพยายามจะพูดถูก
เธอพยายามจะพูดให้ถูก
ฉันพยายามจะพูดถูก
เธอสั่นขาอีกแล้ว
ฉันสั่นขาเรื่อยๆฉันสั่นขาเรื่อยๆฉันรำคาญไม่เคยรำคาญ
เธอสั่นขาเรื่อยๆเธอทำให้ฉันรำคาญ เธอยิ้ม
ฉันยิ้ม
เธอยิ้มเธอหน้านิ่ง
ฉันหน้านิ่ง
เธอหน้านิ่ง
ฉันหน้านิ่ง
เธอทำท่านี้
เธอก็ทำท่านี้
ฉันทำท่านี้ตามเธอ
เธอก็ทำท่านี้ตามฉัน
ฉันเหนื่อย
ฉันก็เหนื่อย อ่ะลองดู
เธอจับขา
ฉันจับขา
เธอจับขาเธอ
ฉันจับขา
ทำไมตอน
จับขาเริ่มเล่นต้องตั้งใจเลยอ่ะ
แล้วก็จับขา
เกมนี้ไม่เห็นต้องตั้งใจเลย
ต่อครับ นี่กลับมาอยู่ในท่าโหมด <laughs> ปกติ
ไม่เป็นไรเริ่มได้เลย
โอเคครับเธอจับผม
ฉันจับผมเธอชี้ฉัน
ฉันชี้เธอ
ฉันไม่ได้ชี้แล้ว
ฉันก็ไม่ได้ชี้แล้ว
เธอยักไหล่
เธอก็ยักไหล่ เธอมือไว้ตรงขา
ฉันเอามือไว้ตรงขา
เธอมือไว้ตรงขา
เธอมองขาฉัน
ฉันก็มองขาเธอ
เธอมองขาฉัน
เธอยิ้มเหรอ
ฉันยิ้ม
เธอยิ้ม
ฉันยิ้ม
เธอยิ้ม
ฉันยิ้ม
เธอยิ้ม
ฉันยิ้ม
เธอเพ่งตาฉันทำไม อ๋อคำถามไม่ได้
ไม่มีคำถามนะและ สิ่งที่เด่นชัดในเมย์คือเธอกระตือรือร้นแบบผิดแปลกอ่ะคือแบบ เหมือนกวนตีนอ่ะอันนี้เองว่าพูดได้เลย
อ๋อโอเคเอามา
เธอหน้านิ่ง
ฉันหน้าไม่นิ่ง
เธอหน้ากุ้มกริ่ม
ฉันกุ้มกิ่ม
เธอหน้ากุ้มกริ่มมาก
ฉันหน้ากุ้มกิ่มมาก
เธอกวนตีนฉัน
เธอก็ควรตีฉัน
เธอหัวเราะ
ฉันหัวเราะ
เธอไม่หัวเราะแล้ว
ฉันไม่หัวเราะแล้ว
เธอทำตาตายใส่ฉัน
ฉันทำตาตาใส่เธอ
เธอทำตาตายใส่ฉัน
ฉันทำตาตาใส่เธอ
เธอพูดผิด
ฉันพูดผิดเธอเครียดเหรอ
ฉันเครียดเธอทำให้ฉันเครียด
เธอเครียด
เธอทำให้ฉันเครียด
ฉันทำให้เธอเครียด
เธอทำให้ฉันเครียด
ฉันจะทำให้เธอเครียด
เธอทำให้ฉันเครียด เธอหัวเราะ
เธอหัวเราะ
ให้มีอะไร
ได้ไหม
อันนี้จะให้เช็คกับครูอีกป่ะหรือเมื่อกี้ลูกแก้วดูแล้วโอเคหมดแล้ว สั้นๆก็ได้นะสั้นๆก็ได้